เรื่องใหญ่แล้วครับพลเอกมนัสจันดี อดีตเสนาธิการทหาร ออกมาโพสต์เดือด เสนอแผนขั้นเด็ดขาด ปิดอ่าวไทย ตัดเส้นทางลำเลียงทุกอย่างไม่ให้เหลือทางรอด งานนี้ไม่ได้มาเล่นๆ แต่เป็นการเสนอแผนยุทธการทางทหารของจริง เพื่อจัดการปัญหาชายแดนที่กำลังลุกเป็นไฟทำไมถึงต้องเล่นไม้แข็งขนาดนี้ แล้วถ้าปิดอ่าวจริง ๆ ฝั่งโน้นจะเจอกับหายนะระดับไหน เจ้าหน้าที่ระดับสูงมองเห็นอะไรที่เราไม่เห็นหรือเปล่า
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เสนอปิดอ่าวแบบนี้แสดงว่าสถานการณ์ชายแดนตอนนี้คงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว ที่สำคัญท่านระบุชัดเจนด้วยว่าจะตัดท่อน้ำเลี้ยง ทั้งน้ำมันทั้งอาวุธ ไม่ให้ส่งไปถึงมือฝั่งตรงข้ามได้
เอาละครับ มาฟังกันครับ ประเด็นแรก ข้อเสนอปิดอ่าวไทย สกัดกั้นยุทธปัจจัย เพื่อตัดลมหายใจคู่ขัดแย้ง ประเด็นที่ สอง การยกเลิก เอ็ม โอ ยู และการใช้กำลังทางเรือคุ้มครองผลประโยชน์ทางทะเล และประเด็นสุดท้าย การกวาดล้างรังสแกมเมอร์ และการทวงคืนความยุติธรรมให้ทหารที่บาดเจ็บจากทุ่นระเบิด
แต่ละเรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยค่ะ เริ่มที่เรื่องปิดอ่าวเลยค่ะ ว่าท่านมีแนวคิดยังไง
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พลเอกมนัสจันดี อดีตเสนาธิการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยข้อความที่ดุเดือดมาก ท่านมองเห็นสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีการใช้อาวุธหนักยิงใส่กันไม่หยุดหย่อน ท่านเลยเสนอทางออกที่ฟังดูรุนแรง แต่ตรงเป้าที่สุด คือต้องปิดอ่าวไทยครับ
คำว่าปิดอ่าวในความหมายของท่านคือการเอากองทัพเรือออกไปบล็อกทะเลเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือการสกัดกั้นสินค้าที่เป็นยุทธปัจจัยทั้งหมด โดยเฉพาะตัวสำคัญที่สุดคือน้ำมัน เพราะกองทัพถ้าขาดน้ำมัน รถถังก็วิ่งไม่ได้ เครื่องปั่นไฟก็ดับ จบเห่ทันที นอกจากน้ำมันแล้ว ท่านยังเน้นไปที่พวก ยู เอ เอส หรือโดรน ซี ยู เอ เอส ระบบต่อต้านโดรน และพวกลูกจรวดต่างๆ ที่ฝั่งโน้นขนเข้ามาเติมเพื่อใช้ยิงใส่ทหารเรา ถ้าเราปิดอ่าวได้ ของพวกนี้ก็ส่งไม่ถึง พอของขาดก็เท่ากับตัดลมหายใจเขมรไปโดยปริยาย ไม่ต้องรบยืดเยื้อให้เสียเลือดเนื้อเปล่าๆ
เป็นการตัดกำลังบำรุงที่ต้นทางเลย ถ้าไม่มีกระสุนไม่มีน้ำมันก็รบต่อไม่ได้ จริงๆวิธีนี้ในทางยุทธวิธีถือว่าได้ผลชะงักนะคะ
ใช่ครับ แล้วท่านพลเอกมนัสยังพูดถึงประเด็นที่คนไทยเจ็บแค้นกันมานาน คือเรื่องรังสแกมเมอร์ หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝังตัวอยู่ตามแนวชายแดน ท่านบอกว่านี่เป็นโอกาสทองแล้ว ที่จะใช้จังหวะนี้ทำลายรังพวกนี้ให้สิ้นซากไปเลย ท่านมั่นใจว่าถ้าเราถล่มรังโจรพวกนี้ โลกไม่ประณามเราแน่นอน มีแต่จะสรรเสริญด้วยซ้ำ เพราะพวกนี้มันภัยสังคมระดับโลก
จริงที่สุดค่ะ พวกสแกมเมอร์นี่สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ถ้าอาศัยจังหวะนี้กวาดล้างได้จริงๆ คงมีแต่คนปรบมือให้ แล้วเรื่องทางทะเลล่ะคะ ที่ท่านพูดถึงเส้นแบ่งเขตแดน
เรื่องนี้สำคัญมากครับ ท่านตั้งคำถามแรงๆเลยว่าการที่ฝั่งเขมรเขาลากเส้นเขตแดนทางทะเล หรือเส้นไหล่ทวีปผ่าเข้ามากลางอ่าวไทยแบบที่เขาทำอยู่เนี่ย มันเอาหลักเกณฑ์สากลข้อไหนมารองรับ ท่านถามหาคำอธิบายครับ เพราะดูยังไงมันก็ไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายทะเลโลก ถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วเราจะไปยอมรับทำไม จะปล่อยให้ประเทศเสียโอกาสในการใช้ทรัพยากรในทะเลแบบนี้ต่อไปหรือ
นั่นสิคะ ทรัพยากรในอ่าวไทยมีมูลค่ามหาศาล ถ้าเรายอมรับเส้นที่เขาลากเองเออเอง เราก็เสียเปรียบเต็มประตู
พลเอกมนัสเลยเสนอว่ารัฐบาลควรยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทิ้งไปเลย แล้วให้กองทัพใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด คือรบให้แตกหัก เพื่อบีบให้อีกฝ่ายยอมรับกติกาสากล ยอมรับเส้นไหล่ทวีปที่ถูกต้อง ท่านยืนยันว่ากองทัพเรือของเรามีขีดความสามารถพอที่จะคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้อยู่แล้วไม่ต้องไปกลัว
คำว่ารบแตกหักนี่ฟังดูดุดันมากนะคะ แสดงว่าท่านมองว่าการเจรจาดีๆ คงไม่จบง่ายๆแล้ว
ท่านมองขาดครับท่านบอกว่าสำหรับการรบทางบกการที่เราไปยึดพื้นที่คืนมาบางส่วนมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่จบจริงเพราะพอเลิกยิงกันเดี๋ยวฝั่งโน้นเขาก็ไปฟ้องชาวโลกไปฟ้องศาลโลกปัญหาก็วนกลับมาที่เดิมอีกไม่จบไม่สิ้นวิธีที่จะยุติปัญหาได้เด็ดขาดคือต้องทำให้เขมรยอมรับข้อความในสัญญาสยามฝรั่งเศสตามตัวอักษรเป๊ะๆ
สัญญาสยามฝรั่งเศสที่กำหนดพวกสันปันน้ำกับร่องน้ำลึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลักสากลคือใช้สันปันน้ำและร่องน้ำลึกเป็นตัวแบ่งเขตแต่ปัญหาคือแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนที่เขมรชอบเอามาอ้างเนี่ยมันขัดแย้งกับข้อความในสัญญาหลักท่านบอกว่าแผนที่พวกนี้ถือเป็นโมฆะจะเอามาอ้างสิทธิ์ไม่ได้ดังนั้นเราต้องวางแผนรบแบบรวดเร็วรุนแรงต่อไปที่จุดศูนย์ดุลบีบให้เขาร้องขอเจรจาหยุดยิงเองแล้วตอนนั้นแหละเราค่อยบังคับให้เขายอมรับเส้นเขตแดนตามสัญญาที่เป็นตัวหนังสือไม่ใช่ตามแผนที่ที่วาดมั่วๆ
ต้องบีบให้จนตรอกถึงจะยอมคุยด้วยเหตุผลใช่ไหมคะ แล้วเรื่องทุ่นระเบิดที่ทหารเราโดนกันเยอะๆล่ะคะ ท่านว่ายังไงบ้าง
เรื่องนี้สะเทือนใจครับท่านเล่าว่าสมัยท่านเป็นเสนาธิการทหารท่านเคยใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มีตามล่าหาที่มาของทุ่นระเบิดสังหาร พี เอ็ม เอ็น ทู ที่ทหารเราไปเหยียบจนขาขาดท่านสืบจนรู้แหล่งผลิตรู้ปีที่ผลิตแต่สุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้เพราะหาหลักฐานใบเสร็จการนำเข้าของฝั่งเขมรไม่ได้คือรู้ว่าใครทำแต่เอาผิดทางกฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้เพราะหลักฐานไม่ครบ
แล้วท่านเสนอวิธีแก้แค้น เอ้ย วิธีจัดการเรื่องนี้ยังไงคะ ในเมื่อหาหลักฐานไม่ได้
ท่านบอกว่าถึงวันนี้มีวิธีเดียวที่จะจับโจรปลิ้นปล้อนได้คือต้องบุกครับบุกเข้าไปให้ถึงหน่วยของมันบุกไปให้ถึงคลังเก็บระเบิดท่านเชื่อว่าในคลังแสงฝั่งโน้นยังมีของพวกนี้เก็บไว้อีกเยอะถ้าเรายึดได้เอาออกมาโชว์ให้โลกเห็นวันนั้นแหละโลกจะได้ตาสว่างสักทีว่าใครกันแน่ที่เล่นสกปรก
ถ้าบุกไปเจอคลังแสงจริงๆหลักฐานคาตาขนาดนั้นคงดิ้นไม่หลุดแน่ๆค่ะ
เป้าหมายของท่านคือต้องการเปิดการสอบสวนหาตัวคนสั่งการหาคนวางระเบิดเอามาลงโทษให้ได้เพื่อทวงคืนความยุติธรรมกับเจ็ดขาของทหารเราที่ขาดไปรวมถึงเอาผิดเรื่องการสั่งยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยต้องมีการชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามต้องยุติปัญหาเขตแดนทั้งบกและทะเลรวมถึงกวาดล้างแก๊งค้ามนุษย์ให้หมดนี่คือหนทางเดียวที่ท่านมองว่าจะทำให้ประเทศมั่นคงได้จริง
ฟังดูแล้วเป็นแผนที่ต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจสูงมาก แต่ถ้าทำได้จริง ปัญหาคาราคาซังหลายสิบปีคงจบลงได้
ถูกต้องครับมันคือยาแรงแต่กับโรคที่เรื้อรังและดื้อยาแบบนี้บางที่อาจจะต้องการการผ่าตัดใหญ่แบบที่ท่านเสนอชาวบ้านอย่างเราฟังแล้วก็ได้แต่คิดตามว่าผู้มีอำนาจในปัจจุบันจะกล้าทำตามข้อเสนอของอดีตเสนาธิการทหารท่านนี้หรือไม่หรือจะปล่อยให้สถานการณ์มันยืดเยื้อกัดกินงบประมาณและชีวิตทหารเราไปเรื่อยๆ
นั่นคือคำถามที่สังคมต้องช่วยกันส่งเสียงดังๆไปให้ถึงคนข้างบนนะคะ
ใครเห็นด้วยกับแนวคิดปิดอ่าวของพลเอกมนัสหรือมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปเจาะลึกแบบนี้ออกมาอีกนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
เราสองคนสวัสดีครับ